かないわ、いやいや。ポンポン出してしまえばいいの。全然しないの。つまらないでしょ。
เอาละครับทุกคนก็ครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่กับผมนะครับอยู่เกมเมอร์ทีวี Channel นะ สวัสดีด้วยครับผมขอบคุณนะแล้วก็ ขอบคุณที่อยู่กับผมมาตั้งแต่1 sub นะ ตอนนี้ไป sub แล้วครับ นี่ครับตบมือครับผม นี่ครับผม ตบนะฮะ โอเคครับตอนนี้ก็เป็นเวลา30 นาทีนะ โอเควันนี้ผมจะมาเล่น GTA San นะ <coughs> เนื่องจากไม่ได้เป็นเดือนเลยนะ ขออภัยกับเสียงผมนะฮะ ในนี้นะโอเคไป ผมไปเล่นไปเลยครับผมไป ใครสงสัยนี่คือเกมอะไรครับผมนี่ครับผม GTA San Andreas ขอเอารูปไปนะ โอเคครับไป โอเคครับมากันแล้วนะครับผม โอเคครับไป ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ชายหาด ลอสซานโตสนะฮะ <coughs> โดดลงประเทศครับผม เราอยู่กับพี่ CJ หรือคาวจอห์นสันนะ โอเคทุกคนจะสงสัยว่าผมจะมาทำไมก็ ดูนะคุณนะ ไม่มันคืออะไรครับทุกคนครับนี่ครับ MT Iron Man MK85 ไม่มีอะไรเลยครับกดตัวนี้ครับผม นี่ครับผม และท่านผู้ชมกดตัวนี้ครับผม ตรงนี้ครับผมแล้วก็ตรงนี้ ปุ๊บ ไว้ครับผมเป็นไงครับผม ดูนะครับผมว่า พลังนี้ร้ายกาจที่สุด นี่ นี่ครับผม ดู ดูครับดูครับ ดูครับ ถ้าคลิปนี้ถึง10 ซับนะครับผมจะมาแจกนะ ถ้าถึง4 ซับผมจะมาแจกนะฮะ ถ้ายังไม่ถึงผมไม่แจกนะครับ ใครอยากให้ผมแจกคอมเมนต์นะครับผมคอมเมนต์เลย ถ้าอยากให้ผมแจกแบบนี้คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์เลย นี่ครับผมยิงจากตรงกลาง นี่ครับผมยิงจากตรงกลางครับผม อันนี้จะเป็นรุ่นล่าสุดนะครับ รุ่นล่าสุดเลยครับ นี่ครับผม แล้วก็มาปิดบ้านแล้วครับผม นี่ครับผมโอ้ย ปุ๊บ โอ้ย แรงนะครับถือว่าแรง ลองเจอให้กดตรงนี้ครับผม โอ้เดี๋ยว ผมขอไป setting ก่อนดีนะครับต่อมาครับโอเคครับทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะ ผมปิดเสียงเอาไว้นะครับนี่ครับผม นี่ครับผมนี่จะปิดแล้วครับตรงนี้ ถ้าท่านผู้ชมนะครับเป็นแบบนี้จะปิดนะครับผม เดี๋ยวผมไป ครับ มันจะออกมาแล้ว โอเค ออกมาแล้ว โอเคครับเดี๋ยวจะผมขอทำคลิปยาวๆนะ พลังไร้กว่าที่สุดครับผม ไป โอเคครับไอรอนแมนจะเข้าไปอยู่ในสงครามนะครับ ไป เราจะไปอยู่ในสงครามนะครับ ตีเลยผักนะครับผม ลึก นี่ครับผม สงครามนะครับ ทหารเวสโตนนะครับผมโอ้โหนี่ระเบิดนะครับผม อ๋อ หยุดทำสงครามสักที นี่ครับไอ้พวกตัวนะครับผม แล้วไอ้พวกธรรมดาเนี่ย แล้วนี่คือทหารนะครับนี่ครับทหารไปคือเป็นตัวแล้ว ไอ้พวกที่ใส่ชุดปกติก็คือพวกโจรนั่นแหละไอ้พวกที่ใส่ชุดปกติ ใครถ้าอยากให้ผมแจกก็ได้ครับเดี๋ยวผมแจกให้ แต่ต้องคลิปนี้ถึง 4 ซับนะถึงจะแจก โอเคครับโอ้ย โอ้ย โอ้ยดักเลยไป เราจะไปหมู่บ้านกลางหุบเขากันนะ ต่อคลิปนะ รถรั่วครับทุกคนรถรั่ว รถตกเขา ขี่มาตั้งนานรถตกเขา นะครับเราขับกับช็อปเปอร์ครับ ถ้าใครอยากปิดโฆษณาครับแต่ว่าเราเอาคลิปใช่ไหมครับ เวลาขับรถมีเสียงเพลงใช่ไหมครับไปที่ ตรงนี้ครับผมไปที่ option เหมือนเดิมครับผม option เราก็เลื่อนนะครับผมมาอันนี้ครับ อันนี้ครับผม กดเข้าไปครับหนึ่งทีครับปุ๊บ เสียงมันจะเปิดแล้วนี่ครับผม ให้ท่านผู้ชมเห็นตรง on ไหมครับตรงนี้ครับผมปรับครับปุ๊บโอเค ไปดูครับผม เห็นเสียงไหมครับได้ยินเสียงไหมครับ มันจะไม่มีเสียงแล้วเดี๋ยวผมลองเปิด โอเคครับ เดี๋ยวลองเปิดดู เราเปิดดูนะครับเอา อาจจะไปดูนะ มันอาจไม่ทำงานกับรถมอเตอร์ไซค์นะ โอเค ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอเค เราจะไปใช้งานกับรถพวก ตรงนี้ครับผม ดูกันเลยว่า ที่จริงมันมีโฆษณานะครับ เออ เชี่ยเชี่ยเชี่ย โอเค ที่มันจะไม่มีนะแต่ว่าถ้ามันมีก็ ตัดผลแล้วครับผม ว้าสาระ วันนี้ก็เป็นเวลาตี ไม่ใช่ตี เที่ยงคืนนะอ่ะ โอเคครับ รู้สึกว่าคลิปมันจะยาวนะ แต่แป๊บนึงนะครับขอไปก่อน เดี๋ยวละเดี๋ยวจะมาเสียเราจะมากระโดดกัน เดี๋ยวขอเสกก่อนนะฮะใครอยากได้เกมนี้บอกนะฮะเดี๋ยวจะสอนโหลดเกมนี้นะครับ เกมนี้แล้วก็ไอรอนแมนแล้วก็ ขอบัตรกันมาก็ได้นะ แต่ถ้าอะไรแบบไม่มีผมจะบอกนะเอ้ย ปิ้ว โอเคอะไร <coughs> มาแล้วผม Attack on Titan เฮ้ย แอะขี้แตกครับ โอเค ก็ปิดฝาดีนะครับทุกคนครับ มีประมาณนี้นะครับทุกคนนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ เฮ้ยดวงจันทร์ครับนี่ครับ mod Iron Man นะครับ จะคือให้เกิดดวงจันทร์นะ mod Iron Man รวมครับถ้าเป็นรวมนะครับเกมประมาณ200 MB นะแต่ไฟล์ออกมาก็จะเป็น500 MB นะ นี่ครับ Easter egg ของเกม เขาว่าถ้าเอา sniper ยิงดวงจันทร์ ดวงจันทร์จะใหญ่ขึ้นนะครับ เราลองดูดีกว่า ตอน sniper rifle ครับผมไป ประมาณนี้ ใช่ไหมครับผมปุ๊บอุ้ยนี่ทุกเห็นครับผมปุ๊บอุ้ย ปุ๊บ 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 ปุ๊บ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  โอเคก็กดขอรอไปก่อนนะครับ กดไลค์ 4K นะครับ อย่าลืมนะครับ4วิว ผมจะมาสอนโหลดนะครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บรัก FC ครับผม บ๊ายบายครับ